ประจำวันที่ 5 สิงหาคม 2556 ครับ มาแล้วครับคู่นี้กุมารดำ
ขวัญใจนักเรียนยอดมวย2เวที
ครับ
นะฮะหลายฉายาเหลือเกินผมก็จำไม่หมดนะฮะ
ยอดมวย2เวที แล้วก็เป็น
ขวัญใจนักเรียน
ขวัญใจนักเรียนแล้วก็เป็นแชมป์ มวยสากลสมัครเล่น เยาวชนชิงแชมป์ของประเทศไทย
นี่ครับแสงมณี ส.เทียนโพ
ของกองทัพบก
ใช่ นะฮะ
แล้วก็เป็น best boxer ในรายการนั้นด้วยในทัวร์นาเมนต์นั้นด้วย
ใช่ส่วนกางเกงน้ำเงินเนี่ย บอกไปแล้วจะหนาว
ครับ
ลำน้ำมูลสายน้ำมรณะอีกสายน้ำหนึ่ง
ใช่
นะฮะใครที่ก้าวขาลงไปในสายน้ำนี้ยากที่จะเอาขึ้น
<laughs> หมายถึงเกมบนเวทีใช่ไหมแต่ถ้าแม่น้ำมูลลำน้ำมูลนี่มีแต่ความเย็นสบาย
ใช่ครับ ใช่นะครับแสงมณีนี่ขอนแก่น นะครับส่วนทางด้านลำน้ำมูลนี่บุรีรัมย์
ครับผม กรรมการผู้ห้ามบนเวทีกลับมาแล้วครับวรศักดิ์ภักดีครับ
กรรมการโด่ง นะชื่อโด่งนะครับ
ครับ
จมูกก็โด่งด้วย เอาละครับมาว่ากัน
มา ชมยกที่3ครับสถานการณ์หมด2ยกแรกนี่แสงมณียังได้เปรียบอยู่นะครับ 5-4
ครับดูลีลาลำน้ำมูลครับเตะซ้ายโอ้โหลูกหนักๆมวยหมัดหนักๆแบบนี้แสงมณียังไม่เคยปะครับ
ครับผม
วันนี้เจอของหนักดูครับลำน้ำมูลเวทใหญ่กว่า
ครับ แต่ช่วงชกนี่ แสงมณีได้เปรียบกว่า
ลูกก็โอ้โห
หนักจริงๆครับแม่แข้งขวา
จังๆครับ แต่สารวัตรออสลูกนี้ถึงกับสะเทือน เตะลูกน้องนี่ลูกพี่สะเทือนเลยครับ
ครับ ยังครับแม่ยังหาจังหวะอยู่
ซ้อมอยู่13เหรียญนี่ แสนชัยดูแลครับ
ครับส่วนทางด้านของลำน้ำมูลนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายชอโคยูฮาอีซูซูแถวลาดกระบังครับ
ครับ ปั๊มและสิงห์สุริยาพวกนั้นนะมีคุณร่วงศักดิ์ชัยโชติหัวหน้าคณะ
ครับผม แม่ดูเหมือนมั่นใจครับลำน้ำมูล ยังขยับ วางแข้งซ้ายโอ้โห ซ้ายแล้วถีบครับแสงมณียังไงอ้าวจังหวะเสียหลักครับแม่แต่ยังลุกขึ้นมาได้
เอาละน้ำมูลเริ่มโชว์ความโหดแล้วครับ ต้องบอกว่าผลงานฟอร์มล่าสุดเนี่ยแสงมณีชนะน็อกมงคลชายควายทองยิมที่ลุมพินีในยก 4ส่วนลำน้ำมูลครับหลังจากแพ้เอกมงคลเนี่ยก็กลับมาชนะคะแนนฉัตรชัยน้อยสจต้อยแบบนี้ได้
ครับ ครับผมโอ้โหแข้งซ้ายลำน้ำมูลทำงานอีกแล้ว
ดูครับบังอีกแล้วครับบังได้แล้วโต้ซ้ายแบบนี้
นั่นแหละครับ โอ้โห
โอ้โห กลัวที่ไหนครับยอดมวยครับลำน้ำมูลบอก แค่ได้ลูกหนักครับบวกหมัดแบบนี้อันตรายนะ ดูครับลำน้ำมูลดักเตะเอาครับ
แม่
โอ้ไม่กลัวเลยครับแสงมณีปักหลักแรกเหมือนกัน
ครับ ถีบนำก่อนครับมา
ดูครับสีหน้าลำน้ำมูลนี่โอ้โหตั้งใจจริงๆครับ แสงมณีจะทำอย่างไรครับ โอ้โหไม่กลัวเลยนะ
ครับโอ้ยนี่แหละครับ
โอ้โห
พลาดปุ๊บโดนลงโทษปั๊เลยครับโอ้ยหมดยกที่3ครับไม่ได้ยินเสียงระฆังเลยครับ
โอ้โห ลูกหนักๆ Lamnammoon จัดมาครับ
โอ้โหแม่
ยกที่ 3 ผ่านครับ
เป็นยังไงสถานการณ์
สถานการณ์เนี่ย3ยกครับกลับมาเสมอแสงมณีครับ
โอ้โห
เอาแล้วครับสู้ได้แบบนี้สู้ได้
แม่จากหมดยกแรกนี่แสงมณีได้เปรียบ 7-4 ยกที่2ยังได้เปรียบอยู่ 5-4 ยกนี้เสมอแล้วครับโอ้โหครับมาดูครับยกที่4ดูครับ พยายามเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับแสงมณี ลำน้ำมูลดักครับลูกแข้งด้วยลูกเน้นๆหนักๆแสงมณีเข้าวงใน
ครับบทแล้วครับใช้ใหญ่บทครับดูครับโดนไม่ยุบเลย
โอ้โห
ออกมาใหม่ครับ ลำน้ำมูลบอกว่าบังซ้ายอย่างเดียวจบ
ดูครับจังหวะนี้
นี่ครับบังซ้ายอย่างเดียวจบลำน้ำมูลบอกครับโอ้โหโดนแข้งซ้ายสวน
น่าค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิดครับลำน้ำมูล
นี่เวทใหญ่ครับแสงมณีวันนี้ครั้งแรก117ลำน้ำมูลนี่ได้น้ำหนัก2 ปอนด์นะ
ครับ
119วันนี้แสงมณีเขาต่อให้ครับ โอ้โห
นี่แหละครับพลาดปั๊บเป็นโดนลงโทษทันทีเลยครับ แสงมณีนี่ พลาดเยอะครับไฟนี้ อ้าวโดนบ้างเหมือนกันครับลำน้ำมูลอ้าว ขยับต้องขยับแล้วครับจะลำน้ำมูล วงใน โอ้ย
เอาโห แม่ชาญฉลาดเหลี่ยมดีครับลำน้ำมูลวันนี้ดูครับ
เป็นนัก
ไม่กลัวเลยครับ
ใช่ครับเป็นนักชกรุ่นพี่ครับ โอ้ยเนี่ยครับหนักแน่นจริงๆครับแต่ละดอกแต่ละดอกประเคนใส่ชายโครงของแสงมณี
โอ้ เอาละครับขยับมาวันนี้หนักใจเสียแล้วครับ ขวัญใจนักเรียน
เอาแล้วครับพยายามถีบแล้วครับไม่ปะทะแล้วแสงมณีต้องเร่งแล้วศอกซ้ายสองดอก
นะ โอ้โหเดือดร้อนแล้วครับแสงมณีตอนนี้ครับต้องบอกอย่างนั้น
ครับราคาไหลแล้วครับตอนนี้มอง scoreboard แล้วครับเวลาจะหมดหรือยัง
นี่ครับบังซ้ายได้บอกแล้วทุกอย่างจบครับลำน้ำมูล
ครับ
โอ้โห
แม่ชกเหมือนเหนือชั้นเลยครับตอนนี้
สรุปแล้วนี่คนไหนยอดมวยครับเนี่ย โอ้โห
<laughs> นั่นแหละครับ ยกไปก็ต้องโชว์ลีลาไปครับดูครับดูลีลาของลำน้ำมูลครับ โอ้ บอกอยู่ที่ใจ
โอ้พี่ดวงนี่สะใจจ๊อดเลยครับ
ตอนนี้คนที่ลำบากในทีมงานของส.เทียนโพครับ ไม่ว่าจะเป็นสารวัตรออสครับ
อ้าวยกตอนนี้เนี่ย10 ช่วงตัวคุณผู้ชม
ครับ
อยู่ลำน้ำมูลครับมารับแล้วครับ ยอดมวยเราจะทำอย่างไรครับแสงมณี
ต้องเดินแล้วครับไม่ต้องคิดมากครับ
โอ้
ลำน้ำมูลพยายามขอแตะมือครับ
ไม่สนใจครับแสงมณีนี่ครับสู้ทุกหยดสู้ทุกดอกครับเอา
พยายาม หาจังหวะอยู่ครับ
โอ้โห10ช่วงตัวครับตอนนี้ แต่เพิ่งเคยเจอครับยอดมวยครับโดนต่อ10ช่วงตัว
ครับแม่จะดูครับ
แต่มีลูกขู่ครับลำน้ำมูล
วันนี้คนเยอะนะครับสถานการณ์รอเฮอยู่แล้วครับนี่แหละครับจังหวะโดนเข้าไปชัดๆชัดเจนดอกหนึ่งนี่มีเฮเลยครับ
อ้าวแล้วต้องโต้นะทำแบบนี้นี่ไม่งามซ้ายซ้าย
แม่ รับอย่างเดียวไม่ได้ครับบังแล้วต้องโต้ครับ
สองดอก สองดอกแล้วซ้าย แต่ลำน้ำมูลเน้นรับครับ ดูเอาครับคุณผู้ชม มาเป็นชุดแล้ว
พยายามอยู่ครับ
โอ้โหเอาละครับเดินมากดดันแล้วครับแต่ซ้าย ยังครับยังไม่ชัดเจนซ้ายโอ้โห
บังแล้วพยายามถีบทำลายจังหวะของแสงมณี
โอ้โหแกต้องโต้บ้างนะลำน้ำมูล โอ้โห พยายามบอกว่าไม่เป็นผลครับ
ครับ
โอ้โหดูครับ
อ้าวนี่แหละครับเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มมีเฮแล้วครับตอนนี้
ลูกเก่งเขาแหละครับ
เอาอีกแล้วครับนี่แหละครับซ้ายกับซ้ายแล้วครับ
โอ้โห แม่เตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
มั่นใจทั้งคู่อีกแล้วครับตอนนี้
แม่ แต่มันเห็นนะครับพี่ แต่ลำน้ำมูลแกต้องโต้บ้างนะ
ครับ
นี่แกไม่เล่นไม่โต้เลยครับต้องเถียงบ้างครับ
โอ้
โอ
เอาละครับมั่นใจด้วยกันทั้งคู่แล้วครับตอนนี้ตกหนักอยู่ที่กรรมการ3ท่านแล้วครับ
้ ตุยสายใต้ขึ้นมาแล้วครับ
เอาละครับไปที่กรรมการท่านสุดท้ายครับกรรมการวันนาวากาโทวันชัยผ่องศรีนะครับสารวัตรออสขึ้นมาครับมา ชูมือให้กับแสงมณี ส.เทียนโพธิ์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลำน้ำมูล ศักดิ์ชัยโชติไปครับโอ้โห
โอ้โหสุดมันเลยคลิกครับ10ช่วงตัว นี่ครับเพิ่งเคยเห็นครับ แต่หัวใจครับต้องยอมรับครับ ว่าแกเน้นรับเกินไปหรือเปล่าครับลำน้ำมูล
นี่แหละครับก็พลิกครับพลิกชนะไปครับโอ้โหส่วนทางด้านของลำน้ำมูลนี่
ถึงกับหลั่งน้ำตาเลยช่วงนั้น
หลั่งน้ำตาลูกผู้ชายออกมาเลยครับ
โอ้โหไม่เป็นไรครับเกมกีฬาครับมีแพ้มีชนะ